วันนี้เรามายืนอยู่ที่บ้านคลองเจริญนะครับตำบลพวงอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาปลูกทุเรียนมานะครับมีอายุ 4 ปีพันหมอนทองเนี่ยแหละครับแล้วเธอบอกว่าโอ้โหใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์แล้วตอบทุกโจทย์คือไม่ต้องยุ่งยากในการใช้แล้วเธอบอกว่าช่วงสอนเป็นเนี่ยเรียกว่าเร็วกว่าคนอื่นเขาที่สำคัญครับปีนี้ผลผลิตของเธอนั้นดอกออกมาเต็มนะครับขณะนี้เธอแต่งไปบ้างแล้วอาจจะเห็นไม่ชัดนักแต่ว่าเธอแต่งเนี่ยเธอก็บอกว่าผลผลิตที่จะได้รับต่อต้นไม่ต่ำกว่า 25 ถึง 30 ผลต่อต้นและแต่ละผลเนี่ยเธอคาดการณ์ไว้ว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์นี้ต่อไปเธอบอกว่าไม่ต่ำกว่า 5 ถึง 7 ตันที่ได้รับผลผลิตนั้นวันนี้เป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและ brand ambassador อยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห น้องหญิง
ค่ะ
ทักทายสักหน่อยถามชื่อถามเสียงหน่อยไหมครับ
เดี๋ยวสอบถามนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามชื่อด้วยค่ะว่าเจ้าของสวนนี้ชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อบีค่ะ ชื่อจริงชื่อกานิกาวงวันค่ะ
งั้นขออนุญาตเรียก
โอ้
ค่ะ
สั้นๆว่าพี่บีก็แล้ว
พี่บี
ค่ะ
กันนะคะ
สวนทุเรียนนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้4 ปีค่ะ
4 ปีมีกี่ต้นครับเนี่ย
สำหรับแปลงนี้มันปลูกแซมก็มีประมาณ80ต้นค่ะ เพราะเมื่อก่อนเป็นเงาะค่ะ แล้วค่อนทิ้ง
อ๋อ
อ๋อที่นี่เคยเป็นเงาะเก่า
ค่ะ
แล้วทำไมถึงไปเอาเงาะทิ้งซะล่ะครับ
มันเริ่มไม่ไหวค่ะ กับแรงงานค่ะ มันแรงงานหายาก
ในการเก็บในการดูแลเงาะของเราถูกไหมครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ทุเรียนมันก็ราคาดีกว่า สามารถส่งออกได้
แล้วเริ่มต้นในการดูแลรักษาเนี่ยเรารู้จักมากี่ปีแล้วในการที่เราเริ่มมาใช้ชีวิตกับทุเรียนนะครับ
ความจริงคือใช้ชีวิตกับทุเรียนมาเป็น10กว่าปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำเองโดยตรง แต่ว่าเพิ่งจะมาได้ทำเองเต็มตัวเมื่อ6-7 ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ
ทุเรียนโดยปกติแล้วเนี่ยสวนทั่วไปเลยเนี่ยเขาจะออกลูกหรือว่าให้ผลผลิตเนี่ยตอนที่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าสมัยก่อนก็จะประมาณ 5-6 ปีค่ะ ถึงจะเอาลูกได้ แต่ว่าตอนนี้ก็3 ปี 3 ปีครึ่ง 4 ปีก็เริ่มแล้วค่ะ
อันนี้คือที่สวนของพี่
ใช่ค่ะ
นะคะในอายุประมาณ 3-4 ปี
ค่ะ
นะคะอยากที่จะให้พี่บีเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าทำไมสวนของพี่เนี่ยถึงให้ผลผลิตหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมีดอกสอนเป็นอย่างเงี้ยเร็วกว่า
ครับ
เมื่อตอนอายุ3 ปีเราก็ต้องสอนให้เขาเริ่มมีตาดอกก่อน เพราะว่าทุเรียนสาวอ่ะมันจะกิ่งลื่นไม่มีตาดอกค่ะ
ค่ะอืม
แต่ว่า3 ปีเราก็แค่สอนเรายังไม่ได้เอาเต็มที่ คือว่าติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร
อืม อ่า
แต่ว่าเนี่ย4 ปีคือเราเริ่มเอาเต็ม stage ละทีเนี้ย
ค่ะ
สวนนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมาตั้งแต่ไหนครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
ใช่ค่ะ คือพ่นยาทุกครั้งใส่ทุกรอบค่ะ ค่ะ
อ๋อก็แปลว่าเราดูแลมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
ก็หมายความว่าส่วนหนึ่งอาหารเมื่อสมบูรณ์เมื่อก่อนบอกว่า 5-7 ปีถึงจะมีผลถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบัน3 ปีก็เริ่มสอนแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราไปสอนเขาเนี่ยก็เพิ่มเติมคู่หูเข้าไปยังไงครับถึงมันจะให้หายลื่นอ่ะ
คู่หูมันก็จะมีสารอาหารใช่ไหมคะที่ว่าช่วยสร้างตาดอกไงพอนี้เราฉีดพ่นไปเขาก็จะเริ่มเป็นอย่าง3
ครับ
ปีแรกอาจจะออกดอก แต่ว่าการติดของเขาอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าทุเรียนสาวค่อนข้างทำยาก
แต่เราก็ทำได้ด้วยผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยครับตอนนั้นนะปีที่แล้วเนี่ยเราได้มาสักกี่กิโลกี่ตันกัน
ได้น้อยค่ะ คือว่าเราก็ไม่ได้ว่าตั้งใจเอาเต็มระบบด้วยค่ะ
พอมาปีนี้ครับเข้าปีที่4 สิ่งที่เราได้มาดูกันในขณะนี้นี่ขณะนี้กำลังเห็นมีการแต่งดอกออกไปคาดว่าการแต่งครั้งเนี้ยตอนที่เราเห็นครั้งแรกอะที่มันออกดอกอะมันออกมากขนาดไหนบรรยายให้ฟังหน่อยเถอะครับตอนที่เรา
เรา 100% เลยค่ะ ออกเต็มกิ่งเลยค่ะ
เต็มกิ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้ เราต้องรีบแต่งออกถ้าเราไม่แต่งออกต้นเขาจะแบบสูญเสียสารอาหารที่สะสมไปเยอะเดี๋ยวต้นเขาจะโทรม
ที่แต่งออกนี่คือป้องกันว่ามันจะโทรม
ใช่ค่ะ
แล้วดอกที่ติดก็จะไม่สมบูรณ์เพราะมันแบ่งเฉลี่ยอาหารไปหมด
ใช่อาหารจะแบบไม่พอกัน
ตอนที่ทำให้ดอกอย่างนี้เรามีการเพิ่มนะครับความเข้มข้นของคู่หูไปอย่างไรครับ
ตอนที่จะทำดอกนะคะจะฉีดท้องกิ่งคือจะใช้เวอร์แพนอะ1,000 ลิตรใช้ชุดหนึ่ง
ครับ
ช่วงทำดอกเราก็จะเพิ่มเป็น2ชุดค่ะใช่ค่ะ
ก็คือคูณเข้าไปเลย
เข้มข้นขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับความเข้มข้นนี้มันเกิดจากประสบการณ์เราหรืออย่างไรครับหรือว่าเราไป
ใช่ค่ะใช้แบบนี้มา 5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีก็ถือว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยถ้ามันเข้มข้นมันก็ไปทำให้อาหารเขาสะสมดี
ใช่ค่ะ
ก็จะแทงตาดอกออกมาไวถูกไหมครับตอนที่
เขาสามารถเอาไปใช้ได้เลย
อ๋อถ้าทำไมถึงชอบใจคู่หูมหัศจรรย์
ทดลองด้วยตัวเองค่ะ
ก่อนหน้านั้นใครเป็นคนมาแนะนำครับ
สามีที่เสียไปแล้วเขาเอามาลองใช้ก่อนแต่ว่าคือตอนนั้นอะใช้น้อยแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบเต็มตัวแล้วพอสามีเสียก็เหมือนว่าเราก็ไม่มีผู้นำอะเนาะเราก็ต้องแบบศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็หาอะไรที่ว่าตอบโจทย์ไม่ต้องแบบว่าคิดเยอะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือคู่เนี้ย
ใช่ใช่
สำหรับมือใหม่อย่างหญิงหญิงก็มองว่ามันง่ายดีแล้วก็จบ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าครั้งแรกที่ใช้ก็กลัวเพราะว่า1 ปีได้หนเดียว
อ๋อจริงเนาะ
ใช่
มันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะสำหรับชาวสวน
ใช่เสียงมาก
ครับอย่างปีนี้เราแต่งดอกแล้วอย่างนี้นะครับจาก 100% เต็มทุกกิ่งเลยถูกไหมครับถ้าเราเห็นเนี่ยจะมีทุกกิ่งเลยต้นของเราเนี่ยแตกต่างกับของคนอื่นไหม4 ปีของเรากับ4 ปีของคนที่ไม่ได้ใช้สารอาหารคู่หูเนี่ย
แตกต่างเยอะเลยค่ะเขาจะเล็กกว่าเราแบบประมาณ 70% อะอย่างเราได้100เขาก็ลบลงมาสักเหลือแค่70อย่างเงี้ย
ถ้าต้นเรา100 เซน
อ่า
ของเขาเหลือประมาณ70 เซนถ้าเขาไม่ใช้สารอาหารอย่างนี้ถูกไหมครับแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าคู่หูเนี่ยเขาจะทำให้มันยอดมันรัดต่อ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 คือเจริญเติบโตเร็วมาก
ก็หมายความว่าใบก็ออกตลอดเวลาถูกไหมครับขณะที่มีดอกอย่างนี้ใบจะเป็นอย่างไรบ้างในทุเรียนทั่วไป
ใช่ค่ะ มันแล้วแต่สวนนะคะว่าเขาบำรุงมาดีไหมแต่ของเราอ่ะคือเราให้อาหารตลอดเขาก็จะแบบสวยงามสวยงามแล้วก็มีใบอ่อนพร้อมดอกด้วย
รัดมาตลอดเวลา ครับ ออกกี่รุ่นแล้วดอกเนี่ยขนาด
รุ่นใหญ่จะเป็นมะเขือพวงค่ะแต่ว่าจะมีที่ว่าเป็นรุ่น2คือเหยียดตีนหนูเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราพ่นอ่ะใบเขาไม่พร้อมกัน
อ๋อ
ตอนที่เราจะทำดอกใบไม่พร้อมกัน
ก็เรียกว่ามีมา2รุ่นละนะขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าไอเหยียดตีนหนูมันจะเป็นรุ่นน้อย
รุ่นน้อยอ๋อไม่เยอะเท่ากับไอตอนที่เป็นมะเขือพวงขนาดนี้
ค่ะ
ถูกไหมครับ
เห็นพี่บีเนี่ยทำตั้งแต่ต้นเลยก็คือใช้คู่หูนะคะอยากจะถามว่าได้ลองใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรบ้างหรือยังคะ
ลองอยู่ค่ะ แต่ว่าจะ
ค่ะ
ลองแบบแปลงที่น้ำท่วม
แล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแปลงที่น้ำท่วมเนี่ย
ก็ใช้ดีค่ะ ก็รัดดีปกติค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับพี่บีรวมถึงพี่ๆเกษตรกรทั่วประเทศไทยเลยนะคะโดยเฉพาะการปลูกทุเรียนเนี่ยนะคะอยากที่จะให้ใช้ครบหมดเลยนะคะเรียกกันว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์นี่แหละค่ะ
ครับ ครับ ครับเรียกว่าใช้ทั้งคู่หูแล้วก็ปุ๋ยหญิงเกษตร
หญิงเกษตรด้วยค่ะ
เรียกว่าจะทำให้ครบถ้วนอาหารจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่บีถามต่อดอกอย่างนี้ พี่บีคาดการณ์ไหมครับว่าขนาดต้นของเรา 100% คนอื่น 70% เนี่ยไอ้ต้น 100% ของเราเนี่ยความสมบูรณ์ทั้งลำต้นทั้งกิ่งก้านทั้งใบและขณะนี้ผลด้วยผลผลิตของเราเนี่ยคิดว่า 80 ต้นเนี่ยต่อต้นหนึ่งเราจะไว้สักกี่ผลกี่ลูกกันครับ
ประมาณสัก 25 ถึง 30 ค่ะดูตามขนาดต้น เดี๋ยวเราต้องไปดูตอนที่ว่าแต่ละต้นเนี่ยเขาออกมาเท่าไหร่เท่าไหร่อีกที
ถ้าเราดูแลอย่างเนี้ยผลหนึ่งเนี่ยจะสักกี่กิโล
3 ถึง 4 กิโล
3-4 กิโลนะ
ไซส์ส่งออกเลยนะไซส์กล่องเลยนะ
ใช้มาตรฐานนะครับลงกล่องเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก่อนที่พี่บีเนาะจะมาเจอคู่หูแล้วก็สามเกลอของเราเนี่ยต้นทุนในการดูแลทุเรียนเนี่ยอายุ4
ค่ะ
ปีเนี่ยนะคะสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ประมาณยังไงบ้างคะใช้เท่าไหร่บ้าง
อาจจะเป็นตัวเลขนี่บอกยากนิดนึงอาจจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ละกัน
กลมๆ
จากเคยใช้100ก็อาจจะลดลงมาเหลือสัก 60-70% ค่ะ
โอ้
สำหรับต้นทุนค่ะ
ก็ถือว่าลดลง
ก็ไม่น้อยนะ
ค่ะ
หลายสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ถ้า ใช่
เราลดการใส่ปุ๋ยทางดินลง
ไอ้ปุ๋ยเคมี
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับก็เรียกว่าลดลงไปจากการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็มาใช้อินทรีย์โดยเฉพาะนะครับ
นี่ก็คือคู่หูมหัศจรรย์นั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็คือใช้ง่ายด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งไม่ยุ่งยากสำหรับเกษตรกร
ครับ ผมถามเลยพี่บี มันยุ่งยากกว่าเมื่อก่อนอย่างไรที่พี่บีบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีหลายตัวมากปัจจุบันเนี่ยมันเหลือแค่คู่หูแล้วก็มีหญิงเกษตรนะครับพี่บีคิดว่าความยุ่งยากตรงนี้มันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ยุ่งยากลดน้อยลงมากค่ะเพราะว่าจากที่เราต้องไปตามปุ๋ยตัวนั้นยาตัวนี้คือมันจบที่นี่ที่เดียว
ครับ ก็ถือว่าจบที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ
ถืออยู่ในมือนี้ที่เดียว
ใช่ค่ะ
<laughs> มั่นใจอย่างนั้นพี่บีครับถ้าเราอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนที่เขากำลังเริ่มปลูกทุเรียนอย่างพี่บีเนี่ยอยากจะบอกเขาอย่างไรครับว่าเราจะสอนทุเรียนให้มีผลผลิตจำนวนมากนี้อย่างไรกับพี่น้องเกษตรกรครับ
ทุเรียนก็คือเขาต้องการความอุดมสมบูรณ์ของใบเยอะใช่ไหมคะในการที่จะสร้างตาดอกเพื่อจะให้ออกดอกคือเราก็ต้องแบบเนี่ยเสริมสารอาหารให้เขาเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเป็นดอกของเขาเองค่ะ
นี่คือบอกว่าจะเป็นของเขาเองเมื่อเราสะสมไปเรื่อยๆครับเหมือนกับออมทรัพย์ไว้กับต้นทุเรียนถูกไหมครับ
คือใช้มาแต่กำเนิด
ตั้งแต่ต้นทุเรียนเริ่มต้นเลย
ใช่ตั้งแต่ขุดลงดินไปนี่เอาต้นทุเรียนวางปุ๊บนี่ตัวแรกที่เธอโดนคือตัวนี้
พ่นเลย
ค่ะ
เยี่ยมมาก
เมื่อเป็นอย่างนี้ครับท่านพี่น้องที่รักความก้าวหน้าครับเราจะไม่หยุดแค่นี้ สวนแห่งนี้สวนของพี่บีแห่งนี้ครับเราจะมาติดตามและเราจะมาดูกันว่าที่พี่บีคุยว่าจะได้ถึง 7-8 ตันนะครับหรือ 5-6 ตันอะไรก็แล้วแต่เราจะมาดูกันอีกทีนะครับว่าสิ่งที่เธอยืนยันและเธอพูดไว้นั้นกับการใช้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ทำอย่างไรถึงจะได้ผลผลิตขนาดนั้นเราจะมาตามต่อกับทุกๆที่ครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เพื่อให้โลกเรานี้ใช้ไหลด้วยคำว่าอินทรีย์ 100% ครับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนยั่งยืน